ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี King Street เราจะนั่งไปลงที่สถานี Nicholson Street เราจะกำลังจะไป Melbourne Museum อะล่ะ เราอยู่ที่สถานี Nicholson Street
นี่มีเรื่องจัง
ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราจะเดินไปทางนู้น เดินไป museum นี่ค่ะ museum อยู่ตรงนี้
Museum อยู่
เดินจากทางนี้ค่ะไป
Melbourne Museum ถ่ายรูปไฟแล้ว
ใช่ ถึง Melbourne Museum แล้วอยู่ตรงนู้น ไปเลย สวนสาธารณะเขาใหญ่มากเลยค่ะป๊าเราอยู่ที่ Melbourne Museum แล้ว อันนี้คือ Royal Exhibition Building วิ่งแล้ว อันนี้เป็นค่าเข้าของ museum ที่เนี่ยเหรียญอันนี้ของผู้ใหญ่ก็คือคนละ15ใช่ไหมคะ30เหรียญ
จะต้องบอกว่าเขาไม่รับเงินสด cashless อีกแล้ว
มีล็อกเกอร์เก็บของด้วย
เดี๋ยวก่อน
อ่ะใส่ด้วยกัน อ่ะปิด
ปิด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 
ปิด แล้วก็กดรหัส
โอเค
มาถ่ายรูปไหมถ่ายรูปให้ ตัวนี้มันก็คือช่วงที่เลยจูราสสิกมาแล้วใช่ไหมคะ
เป็นครีเทเชียส
อ๋อตัวนี้
Cretaceous นี่ก็เป็นพวกแร่
ไพไรท์ ไอออนซัลเฟต
อ๋อ iron sulfide
คริปโตไนท์ที่ซูเปอร์แมนเห็นแล้วหมดแรงมีไหม
<laughs>
โอเห็นฟลูออไรด์ป่ะที่เราเคลือบฟลูออไรด์เนี่ยทั้งแถวนี่แหละ
กลิด ไอ้บัวอะไร
ฟ้าดูตรงนี้สิฟูๆเหมือนเห็นเลยอะแม่จะบอกว่ากราไฟต์กับ diamond เนี่ยมันประกอบด้วยธาตุแบบเดียวกันเลยนะแต่มันเรียงตัวไม่เหมือนกัน
ที่เราบอกกราไฟผลิตอะไรในชีวิตประจำวันไม่รู้ดินสอ ทำอะไรไฟมันเป็นไงอ่ะ
ธาตุซัลเฟอร์ใส่ไฮโดรเจนเข้าไปเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์
ตัวอะไร
กรด
<laughs> ยูเรเนียมนี่ไง
ที่ในหนังเรื่อง MI6 มันแย่งกัน
นั่นมันพลูโตเนียม
ยูเรเนียม อ้าวเหรอ
ใช่
ยูเรเนียม The Cube
ฟอร์มัน
ที่ทรานส์ฟอร์เมอร์หา
สาระมีบ้างไหม แต่ละอย่าง
มันต้องเป็นแร่ธาตุที่เอาไปทำเฉาก๊วยแน่เลย
ป้ามานี่ อยู่ทำไมถึง
เป็นเหลี่ยมขนาดนี้
นี่ไง
แมกนีไทต์
แมกนีไทต์ให้ถ่ายแมกนีไทต์คืออะไร
ให้ทายว่ามันทำอะไร แมกนีไทต์นะแม่เหล็ก
แม่เหล็ก อันนี้เขาเรียกว่า rich mineral ลูกแร่ธาตุที่มีมูลค่าสูง มีทองอยู่ตรงนู้นอันไหนเงิน
มาเงินไม่ขีดเลยเนี่ย
silver อ๋อ
ไอ้ท่านมันแสงของแม่พวกนี้แม่
โอ้ สวยจังเลย
แม่
นี่คืออุกกาบาตหมดเลยเหรอคะ
ใช่
อุกกาบาตแบบไซส์ขนาดนี้เลยอะ
มันมีใหญ่กว่านี้อีก
แล้วเลโอรู้ได้ไงว่าเป็นของจริงอะ
มันเป็นของจริงมันเขียนไว้เลยว่า Made in Australia
Arthropod มันคือสัตว์มีปล้อง เดี๋ยวเลโอก็ได้เรียน
ใช่อันนี้ตัวใหญ่สุดกับตัวเล็กสุด
อ๋อ อันนี้คือผีเสื้อที่ใหญ่สุดกับเล็กสุดของที่นี่ใช่ไหมคะ World Defensive Strategy เป็นสัตว์ที่ต่อสู้เก่ง อันนี้คือ
อายุยาวที่สุดในโลก 51 ปี
โอ้
ฆ่าคนได้มากที่สุดในโลกยุงตัวนี้
อ๋อ ใช่ใช่
World largest beetle
World fastest butterfly
แล้วเนี่ย
นี่อะไร
อ๋อเสียงดังที่สุด
World heaviest insect นิ้วตัวใหญ่ขนาดนิ้วโป้ง อันนี้เป็น World largest moth ผีเสื้อกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเกิดว่าเอาแมลงมาแข่งโอลิมปิกกันใช่ไหมคะ American cockroach เนี่ย จะได้ gold medal เพราะว่าเร็วที่สุด ส่วน
หมัดมั้งกระโดดสูงสุด
อ่าฮะ ปากแบบต่างๆของแมลง อันนี้ปากแบบเขียว อันนี้ปากของ mosquito อันนี้ปากของผึ้งใช่ไหมและอันนี้ปากของ
มันมี ยาว
cockroach Melbourne Museum มันคือ National Museum ใช้เวลาอยู่ได้ 3-4 ชั่วโมงเหมือนกันเนาะถ้าเกิดเราดูละเอียดละเอียดอะฝั่งนี้น่าจะเป็น Aborigine Museum ตรงนี้เป็น Melbourne Gallery นี่น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วที่เรายังไม่ได้เข้า โซน Forest Gallery นี่เรามาจาก museum เรากำลังจะไปกินราเมงที่ร้านชื่ออะไรคะป๊า
โชชูจินโกะ
ชูจินโกะเขาบอกว่ามันเป็นราเมงที่มี
ชูจินกุหรือโกะ
เปลือกหอยบดผสมเข้าไปในน้ำซุปด้วย ตรงนี้คือ Spring Street
สปริงสตรีท ใช่
ถ้าเราจะเดินตรงนี้ตรงเนี้ย
ดูเขาจอดรถแทนที่จะจอดข้างฟุตบาทใช่ไหม เขาก็จอดกันที่เกาะกลางเลย เอาเกาะกลางไปที่จอดรถ
ไฟนี้มันสีแดง
ร้านที่เราจะไปคือร้านตรงนี้
อ๋อข้างบน
ชูจินโกะ
ไม่ได้ชอบกินอ่ะ
ทาโกะวาซาบิ
อันนี้สั่งแบบไม่ปรึกษากัน
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า
กินได้เคยกินแล้ว เป็นวาซาบิสด
ดูอีก
อันเนี้ยเป็น signature ของทางร้านใช่ป่ะ ชื่อ
ชูจินโกะ
ชูจินกุราเมง
ชูจินโกะราเมง
อันเนี้ยไม่เผ็ด
19.5 เหรียญ
19.5 เหรียญไม่เผ็ด ส่วนอันเนี้ยเป็นมิโซะราเมง อันเนี้ยส่วนอันเนี้ย
ส่วนของป๊าป๊าเนี่ยเป็น
black
black pepper
ราเมงเท่าที่อ่านมันใส่ผงหอยลายด้วยไอ้ผงหอยอะไรที่ว่าก็เลยอยากลองชิมดู
อือฮึ นี่เดี๋ยวน้ำซุปมันดูเข้มข้นมากเลยนะคะ
เดี๋ยวลองชิมกัน แล้วก็อันนี้
ส่วนของมาม่าเขาชื่อว่าซึเคเมน เป็นราเมงเส้นจุ่ม
เหมือนราเมงเส้นจุ่ม
ใช่แต่ชามมันใหญ่มากเลยนะ
อร่อย
ชามใหญ่มากๆ อร่อยไหมคะลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหม
เห็นไหมนี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือเห็ดหูหนู
อืม
แบ่งให้ กินเห็ดหูหนูไหม
ชิมดู ชิมดูนะ
เป็นไงคะ
ได้กลิ่นเปลือกหอย
เป็นไงบ้างคะ
เค็ม
อันนั้นเค็มใช่ไหม
เน้นเค็มเป็นหลัก
อ่ะของเจ๊เป็นมิโซะราเมง
เฮ้ยของเจ้อร่อย
เหรอ อร่อยใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวแม่กินของแม่ก่อน
อ่ะ
อุ้ยเยอะเกินไปลูก ขอบคุณค่ะ
อ่ะชิมของ
แต่มันสลับตักเยอะๆนะ
ลาลาก่อน
ของลาลาอร่อยมากเลย
ของลาลาอร่อยมีมิติของไลโอเนี่ยจะเค็มหน่อย
ของลาอร่อยมากมันจะหวานหวาน
อร่อยมาก
ไม่มาก
อร่อยมาก
ของไลโอจะเน้นเค็ม
เน้นเค็ม
แต่ของลาลาจะหวานหวาน
อันเนี้ย ไลโอลองชิมดู
อร่อยเนี่ยของมาม่าชามใหญ่มากเลยนะ
อืม
ไม่ได้ชามเล็กๆเลย อันนี้ก็น้ำซุปก็แบบใหญ่มาก กินไม่หมดแน่ๆเลย
อืม
มันไม่เผ็ดตามที่
ลองชิมก่อนนะคะ
แต่ว่าเผ็ด
จุ่มเสร็จแล้วก็ น้ำซุปมีหมูแบบ feel อย่างเงี้ย ได้ความหอมของกลิ่น